สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองมาคุยกันเรื่องเนื้อเพลง StickyMemory นะครับ จากช่อง Saharat K Topic บน YouTube
สวัสดีค่ะ
คือเท่าที่ดูเนื้อเพลงที่ถอดมาเนี่ย ภาษาเขาภาพที่ใช้มันเกี่ยวข้องกับความทรงจำที่มันติดแน่น ๆ ลบไม่ออกอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ดูแล้วธีมหลักๆก็คือ เรื่องพลังของความทรงจำนี่แหละค่ะ ที่มันฝังใจเรามากๆ สลัดทิ้งไปไม่ได้ง่าย ๆ เลย
ครับ เปิดมาท่อนแรก ๆ ก็รู้สึกว่า โห แรงเหมือนกันนะ เดินฝ่ากองไฟโดยไม่มีรองเท้าอะไรแบบนี้
ค่ะ I walked through the fire with no shoes on คือมันไม่ใช่แค่ลำบากธรรมดาธรรมดาเนาะ มันคือความเจ็บปวด การเผชิญหน้าตรงๆเลย
ใช่ครับ เหมือนปูพื้นว่าผ่านอะไรหนัก ๆ มา แล้วพอเจอท่อน คุณเรียกชื่อฉันราวกับพายุฝนฟ้าคะนอง
อือหือ อันนี้ก็แรงอีก You called my name like a thunderstorm มันเหมือนการเข้ามาของใครคนนั้นเนี่ย มันส่งผลกระทบแบบรุนแรงมากๆ พลิกชีวิตไปเลย
ครับ แล้วผลทันทีเลยก็คือ ทันใดนั้นหัวใจของฉันก็ด้านชา Suddenly my heart went numb คำว่าด้านชานี่มันน่าสนใจนะ ไม่ใช่แค่เศร้า
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นอาการช็อกหรือแบบว่าเป็นกลไกป้องกันตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ คือพอเจออะไรแรงๆเข้ามาปุ๊บ ระบบมันตัดความรู้สึกไปเลย
อืมอืมเป็นไปได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเพลงก็เริ่มตอกย้ำแกนหลักเลยใช่ไหมครับ ที่ว่าฉันลืมความรู้สึกนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ I can't forget this feeling ท่อนนี้มาบ่อยมากเหมือนเป็นหัวใจหลักของเพลงเลย
แล้วก็เริ่มมีภาพเปรียบเทียบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างติดอยู่ในใจฉันเหมือนท่วงทำนองเพลง
อ๋อ stuck in my mind like a melody อันนี้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ทำนองเพลงบางทีมันก็วนอยู่ในหัวเราจริง ๆ เนาะ ควบคุมไม่ได้
จริงครับ วนไปวนมาเหมือนความคิดบางเรื่องที่มันผุดขึ้นมาซ้ำๆ เหมือนที่เขาเรียกว่าการครุ่นคิดหรือเปล่าครับ rumination
น่าจะใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกอัน คุณคือเสียงสะท้อนที่ไม่ยอมปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระ You're the echo that won't set me free.
เสียงสะท้อน Echo นี่ก็คือมันตามมาหลอกหลอนไม่ยอมหายไปไหน
ใช่ค่ะ มันตอกย้ำการวนเวียนควบคุมไม่ได้เหมือนถูกขังไว้ด้วยความทรงจำนั้นเลยค่ะ นอกจากเสียงแล้วยังมีภาพอื่นที่มาตอกย้ำเรื่องความฝังใจนี้อีกนะคะ อย่าง words like tattoos on my skin คำพูดเหมือนรอยสักบนผิว แม้จะจางแต่ก็ยังรู้สึกได้
ครับ
เลยนะคะ เหมือนความทรงจำนี้มันทิ้งร่องรอยไว้ทั่วตัวเราจริง
ใช่ครับคำเปรียบเทียบพวกนี้มันทรงพลังมาก เพราะมันยกระดับความทรงจำจากแค่ความคิดในหัวเนี่ย ให้กลายเป็นสิ่งที่เหมือนจะจับต้องได้ เกือบจะทางกายภาพเลย
ๆ อย่างรอยสักหรือรูปถ่าย
ครับ มันเป็นรูปธรรม แล้วการที่รอยยิ้มเป็น ghost เนี่ย ก็คือสิ่งที่ควรจะหายไปแล้ว แต่มันยังอยู่ ยังปรากฏให้เห็น
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าความทรงจำมันส่งผลทางกายภาพจริง ๆ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ อย่างท่อน Beat in my chest หรือ Ache I confess มันต่างจากแค่ความรู้สึกเศร้าเสียใจยังไงคะในมุมมองเพลงนี้
เป็นประเด็นที่ดีครับ ผมมองว่าเนื้อเพลงกำลังสื่อว่า ความผูกพันนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่อารมณ์เศร้าทั่ว ๆ ไปนะ มันเหมือนฝังรากลงไปในระดับร่างกายเลย การที่หัวใจยังเต้นผิดปกติ หรือมีความเจ็บปวดที่ต้องยอมรับ confess เนี่ย มันบอกว่าความทรงจำนี้ยังคงมีอิทธิพลต่อสภาวะทางกายของเราอยู่ ไม่ใช่แค่ในความคิดแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันลึกกว่าแค่คิดถึง แต่รู้สึกได้ในตัวเลย
ประมาณนั้นเลยครับ
ความรู้สึกที่มันฝังแน่นทั้งใจทั้งกายแบบนี้ก็เลยนำไปสู่ความรู้สึกเหมือนกำลังไล่ตามสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือการยึดติดกับอดีต อย่างท่อน chasing shadows ไล่ตามเงา หรือ can't let go ที่ปล่อยวางไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
มันเชื่อมโยงกับภาพอื่น ๆ ด้วย อย่างรูปถ่ายที่ฉันลบไม่ได้ หรือรอยยิ้มของคุณคือเงาที่คอยหลอกหลอนวันเวลาของฉัน
A photograph I can't erase กับ Your smile's a ghost that haunts my days คือมันเป็นภาพหลอนที่ลบไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วความเจ็บปวดเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในหัวด้วยนะคะ เนื้อเพลงยังบอกว่ามันส่งผลต่อร่างกายเลย ทุกย่างก้าวที่ฉันเดิน คุณคือจังหวะในหน้าอกฉัน
ๆ โห Every step I take, you're the beat in my chest อันนี้คือแบบว่ามันเข้าไปอยู่ในตัวตนเลย
ค่ะลีคอน ทุกลมหายใจที่ฉันทำ คุณคือความปวดร้าวที่ฉันสารภาพ Every breath I make, you're the ache I confess.
ฟังแล้วอึดอัดแทนเลยครับ เหมือนคนคนนั้น หรือความทรงจำนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของการหายใจ การเต้นของหัวใจไปแล้ว
มันเชื่อมโยงไปถึงความรู้สึกของการเหมือนไล่ตามอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะได้มาครอบครองนะคะ ฉันกำลังไล่ตามเงา แต่ฉันปล่อยไปไม่ได้
I'm chasing shadows, but I can't let go. คำว่าเงานี่มัน อาจจะหมายถึงอดีต หรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้
ใช่ค่ะ มันมีความรู้สึกไม่สมหวัง ไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่อนที่ว่า คุณคือเพลงที่ฉันฮัมแต่ฉันจะไม่มีวันได้รู้จักความหมายตอนจบ
You're the song I hum, but I'll never know. อันนี้ทิ้งท้ายแบบค้างคาใจดีนะครับ เหมือนรู้จักผิวเผิน แต่ไม่เคยเข้าใจจริง ๆ หรือไม่มีวันรู้ตอนจบ
ค่ะ โดยรวมแล้วเพลงนี้ก็สะท้อนพลังของความทรงจำที่มันฝังแน่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะความทรงจำที่มันผูกกับอารมณ์แรงๆ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บ ความโหยหา
ครับ
มันก่อกลุ่มเราไว้ได้จริง ๆ เหมือนเสียงสะท้อน เหมือนเพลงที่มันวนอยู่ในหัวทำให้เรารู้สึกเหมือนยังติดอยู่ในอดีต ติดอยู่ในความรู้สึกนั้น
เป็นการใช้ภาษาใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากนะครับทำให้เราพอจะสัมผัสได้ถึงความซับซ้อนของความรู้สึกลืมไม่ได้นี้เลย การไล่ตามเงา การปล่อยวางไม่ได้ หรือแม้กระทั่งท่อนที่บอกว่าฮัมเพลงที่ไม่รู้เนื้อร้องจริงๆ Song I hum but I'll never know เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนสภาวะที่ยังติดอยู่กับอดีต คือเหมือนจะ move on ได้ไม่สมบูรณ์ เพราะความทรงจำนั้นมันยังคงยังเล่นซ้ำอยู่ในหัว แล้วก็ส่งผลต่อปัจจุบันของเราอยู่ตลอด
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาเนี่ย สิ่งที่โดดเด่นมากๆจากเนื้อเพลงนี้ก็คือ ธรรมชาติของความทรงจำที่มันทรงพลัง แล้วก็ติดแน่นจริง ๆนะคะ เหมือนมันประทับตราเราไว้ไม่ใช่แค่ในความคิดแต่ฝังลึกไปถึงความรู้สึกทางกายด้วย
ครับผม และมันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะ ว่า เอ๊ะ อะไรคือกลไกหรืออะไรคือสิ่งที่ทำให้ความทรงจำบางอย่าง มันถึงได้ฝังแน่นในตัวเราได้ขนาดนี้
อืม นั่นสิคะ
ทำไมบางเรื่อง บางความรู้สึกถึงกลายเป็นเหมือนรอยสัก หรือทำนองเพลงที่ติดตัวเราไปตลอด ทั้งๆที่เรื่องนั้น หรือคนคนนั้นอาจจะจบไปนานแล้ว มันก็ชวนให้เรามองลึกลงไปในธรรมชาติของความผูกพันทางอารมณ์ และความทรงจำของเราเอง ซึ่งมันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่ตัวอักษรหรือเมโลดี้ที่เราได้ยินจริง ๆ ครับ
I walked through the fire with no shoes on. The sky was gray, but I kept moving on. You called my name like a thunderous drum, and suddenly my heart went numb. Oh, I can't forget this feeling. Oh, my heart is reeling, stuck in my mind like a melody. You're the echo that won't set me free. Your words like tattoos on my skin. They fade, but I still feel them within. A photograph I can't erase. Your smile's the ghost that haunts my days. I can't forget this feeling. My heart is reeling, stuck in my mind like a melody. You're the echo that won't set me free. Every step I take, you're the beat in my chest. Every breath I make, you're the ache I confess. I'm chasing shadows, but I can't let go. You're the song I hum, but I'll never know. I can't forget this feeling.
Oh, my heart is reeling, stuck in my mind like a melody. You're the echo that won't set me free. Every step I take, you're the beat in my chest. Every breath I make, you're the ache I confess. I'm chasing shadows, but I can't let go. You're the song I hum, but I'll never know. Oh, I can't forget this feeling. Oh, my heart is reeling, stuck in my mind like a melody. You're the echo that won't set me free.